ว่าสมองเราทำงานกับโค้ดสีอะค่ะ
อืม
มันอันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบเรียกร้องความสนใจหนูที่หันไปมองสีก่อนนะคะแล้วก็ด้วยไซส์เพราะไซส์ก็ชนะมากเลยแล้วก็แบบอ้าวหันมาโอ้แล้วก็ชื่ออีกแล้วก็เครื่องหมายตกใจคือแบบโหไม่ซื้อต้องแย่ไม่ซื้อต้องรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วข้างล่างจะเป็นรูปแบบสายวัดแบบโหจะแบบกดดันไปถึงไหนในชีวิต
โอ้โหนี่ต้องยก ความดีให้กับไอ้นี่ graphic design
สุดๆค่ะสุดๆก็เป็นตัวอย่างของเล่มที่ชอบแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง
โอ้โห
Fat Belly ก็จะมีเล่มเล็กๆในเมืองไทยนี่จะชอบพวกซีรีส์นี้มากเลยแบบ15 บาทก็จะเป็นน้ำตาลต้นเหตุของสารพัดโรคเล่มเล็กๆเลยแล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นเคสส่วนที่จะซื้อจากร้านอาหารสุขภาพทั่วไปคนที่เขียนก็จะเป็นนายแพทย์บ้างเป็นอะไรบ้างอย่างเล่มนี้เนี่ยก็จะมีในซีรีส์เดียวกันก็จะมีของอาจารย์ที่ชื่อรู้สึกถ้าจำไม่ผิดชื่ออาจารย์สุทธิวัฒน์คำทาก็จะเขียนเรื่องว่าทำไมคุณถึงป่วยเล่มละ20 บาทสมมตินะจะมี3เล่ม
โอ้
ตรงหน้าปกก็จะเขียนไว้เลยไม่ใช่หนังสืออ่านเล่นโอเค แรงมากแรงมากคือแบบ
แรงอ่ะ แรงอ่ะ ซื้อไปเถอะคิดว่าไม่อ่านอย่าซื้อ
ใช่ไม่อ่านอย่าซื้อแล้วก็เปิดมาข้างในเล่มแรกเขียนไม่ใช่หนังสืออ่านเล่นเล่ม2เขียน ถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำตามได้ไม่ต้องซื้อกลับบ้านโอ้โห
เล่มละ20 บาท
20 บาทค่ะขอโทษศักดิ์ศรีค่ะก็แซ่บมาก
เป็นแบบอย่างให้นักเขียนนะเป็นนักเขียนนะชื่อต้องแบบเด็ดขาด
แมน เด็ดขาดเด็ดขาดสุดๆคือแบบไม่แคร์เรื่องเงินแล้วก็บอกคนน่ะชอบมาด่าผมส่งอีเมลมาด่าผมว่า ไม่อยากทำตามคุณของคุณทำตามจริงไม่ได้ผมก็บอกว่ามันทำได้แต่คุณน่ะอาจจะไม่เชื่อมั่นหรือคุณน่ะไม่ได้ทดลองทำให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เซ็งแล้วคือถ้าคุณเนี่ยมาอ่านแล้วเห็นผมบอกแล้วนะว่าถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องซื้อกลับไปอ่านที่บ้านเพราะเดี๋ยวคุณก็ส่งอีเมลมาด่าผมอีก
ก็บอกแล้วไงใช่ไหม
นักเขียนเก็บกดมาก
จริงจังจริงจัง
จริงจังจริงจังกับชีวิตแมนแมนชอบค่ะชอบผู้ชายแมนแมน
โอ้โห
นะคะก็จะมีอย่างซีรีส์พวกนี้ก็จะมีอีกเล่มหนึ่งอันนี้แพงหน่อย25 บาท ก็
แพงมาก25 บาท
เพราะว่ามาอันนี้แค่15เองนะคะก็อันนี้เป็นอันที่ดีก็ทดลองทำอยู่ว่าชอบมากเลยการบริหารแกว่งแขนบำบัดโรคก็จะเป็นที่เขาบอกให้แกว่งได้วันละ200 ครั้งมันจะมีวิธีนิดนึงว่าแกว่งไปแกว่งมาปรากฏว่า
อือหือ
พอขึ้นมาต้องแบบอันนึง 30% อันนึง 60% ด้านฝั่งหนึ่งแบบนี้นี่ยังจับงงๆอยู่นะคะ
อ๋อ
แต่ก็ลองฝึกทำทุกวันเลยค่ะเพราะว่ามันก็จะมีเหมือนเคสที่หายได้เหมือนกระตุ้นเลือดลมสูบฉีดอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็แค่ยืนตรงๆแล้วแกว่งแขนไปมา ก็ทำเวลาดูโทรทัศน์ได้เวลาที่เราเนี่ยพูดคุยกันในครอบครัวที่จะนั่งคุยก็ยืนแกว่งแขน
อ๋อ อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นโรคหรือว่าเราทั่วๆไป
ทั่วไปเหมือนพอแกว่งแขนเนี่ยมันจะกระตุ้นด้วยลักษณะของข้อต่อเราที่หมุนนะคะสรีระใช่
สรีระ อ่าฮะ
ก็จะทำให้เลือดลมมันสูบฉีดทั้งตัวก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยคือเล่มพวกนี้ดีจะแบบพอเห็นก็จะหยิบมาแล้วก็โยนไว้ในบ้านเพราะบางทีเราแบบนั่งกินข้าวถ้าวันนั้นนั่งกินคนเดียวไม่มีใครอยู่บ้านเราก็หยิบมาเปิดอ่าน
อ๋อ อืมอ่านหนังสือตลอดเวลาอืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ ตลอดมีทุกมุมในบ้านยกเว้นในห้องน้ำแม่ไม่ให้เอาไปไว้
เอาทำไมล่ะคะส่วนใหญ่มัน
แม่บอกไม่ได้เพราะคุณหมอจะห้ามใช่ไหมคะใช้เป็นโรคอะไรเงี้ยค่ะก็แบบห้องน้ำนี่คือเอาออกเลยมันเพราะแม่ไปเห็นอยู่ในห้องน้ำเล่มหนึ่งแล้วหยิบออกมาแบบหนูดีคะแม่เจอในห้องน้ำค่ะ ขอโทษค่ะ
เราลืมหยิบออกไป
รีบเลยหนูรีบแบบรู้สึกผิดทันที
อ๋อ
ก็จะมีแล้วก็เล่มอื่นๆอันไหนดีหนอ ก็จะอีกเล่มหนึ่งนะคะที่ชอบแต่อยากใจจริงอยากเวียนให้ได้ลองสัมผัสเล่มกันจังเลยเอาไหมคะ
ได้ไหมคะได้ไหม
เนาะเวียนลงไปไม่ห่วงนะคะไม่ห่วง
อ่าไม่ห่วงแต่เอาคืนมา
ใช่ค่ะ
โตนะคะเดี๋ยวบอยช่วยถ่ายเก็บไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวให้บอยถ่ายแล้วก็ส่งเวียนไปดู
ค่ะ
อ่า
เนาะจะได้ลองจับเล่น
ถ่าย
โอเค
ถ่ายหน้าปกทีละเล่มไว้อะค่ะ
ก็จะมีแล้วก็เล่มนี้ค่ะอันนี้ก็ให้ดูอันนี้ของน้องหวานไปหยิบออกมา
อุ้ยสีสวยอะ
โอ้ชอบคือบ้านหนูดีเนี่ยเป็นบ้านที่โหไม่เดียวไม่มีภาพใน
โดมิโน
PowerPoint มาแต่ว่าหนูดีชอบแต่งบ้านคือที่บ้านมีลูกสาว2คนใช่ไหมคะก็จะชอบเป็นสีสันแม่ก็บอกว่าโอเคแม่ไม่ชอบเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายกให้ลูกแต่งบ้าน
อืม
ก็เราก็มี interior แบบมัณฑนากรใช่ไหมคะเป็นผู้ชายน่าสงสารมากผู้ชายอายุ50กว่าเกือบ60ก็แต่งบ้านของคุณอาสวยเราก็ไปจีบเขามาบอกมาแต่งบ้านเราให้หน่อยเขามาถึงก็บอกคุณแบบคุณหนูดีคุณหวานผมขอ reference ก็ส่งมาเป็น reference อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขอสีอย่างนี้เลยโต๊ะกินข้าวมี6สีอะค่ะเก้าอี้มี5-6สี
โอ
แล้วก็เราก็เปิดดูใน
้
reference เป็นอย่างนี้ได้มีสวยมากนะโดมิโนถ้าใครชอบอะไรที่เป็นสไตล์แบบเนี้ยเราก็จะเปิดเลยบอกโอเค reference เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ห้องอ่านหนังสือห้อง library ของหนูเป็นสีแดงผนังแดง แล้วก็เนี่ยค่ะแต่งด้วยสีดำโหดมากแล้วก็ห้องรับแขกทุกอย่างเป็นสีหมดเลยก็จะเป็นผู้ชายแท้ๆที่ไม่ใช่เกย์ก็พาสองสาวไปช้อปปิ้ง
สีแดงเหรอคะ อืม
fabric ไปช้อปปิ้งอะไรเข้ามาในบ้านก็เนี่ยค่ะจะมีพวกหนังสือแต่งบ้านที่สะสมเยอะมากเล่มนี้เป็นหนึ่งในเล่มที่ชอบน่าจะเป็นชอบมีชอบที่สุด5เล่มแต่หยิบมาทันเล่มนี้เล่มเดียวก็เนี่ยค่ะเอามาให้ดูว่าจริงๆเวลาที่เราแต่งบ้านเวลาที่มีหนังสือแต่งบ้านมันเป็นอันที่ช่วยมากๆเลย
อ๋อ ค่ะ
เนาะ
อืม
ก็โดนน้ำท่วมไปนะคะไม่เป็นไรแต่ง